มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ กับรายการฮาฮาปีห้าห้าครับมีกระแสจาก YouTube มากมายนะครับ มากกว่า สามสิบ ล้านวิวนะครับ เป็นคลิปของใครนั้นเพื่อนๆคงจะทราบดีนะครับเพราะว่า
อะไรก็แล้วแต่ที่เรื้อน
อ่า
เวลาคนขำเนี่ยผมก็จะรู้สึกดี
อ่า
ตอนแรกเนี่ยผมกับกลุ่มเพื่อนนะครับผมก็
อืม
ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเลื้อนอะไรก็ถ่ายคลิปกันไว้เนี่ยก็เคยเห็นเยอะแยะที่เขาผ่านกันมาอย่างนี้
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็อยากจะสร้างทีมอะฮะ
ได้ยินว่านอกจากคลิปที่โด่งดังเนี่ยยังมีคลิปเรื้อนกว่านี้ครับเรื้อนเรื้อนขั้นไหนครับ
โหเรือนขั้นหนัก
แบบมากคือทางที่มันลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งนะครับ
ครับ
มันมีการเซ็นเซอร์ คนก็อยากรู้ว่าไอ้ตรงเซ็นเซอร์นี่มันคืออะไรครับ
มันเป็น อะไรที่มัน อ่า
แล้วพบกับรายการ HaHa'55 ทุกวันเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ
ขอแค่คืนหนึ่ง แค่คืนเดียวพอ